ส่วนช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพาไปแลกกันมอบรางวัลจัดงานของดีเมืองนาราค่ะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะเขามอบรางวัลการประกวดแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และก็มอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานที่สนับสนุนการจัดงานศิลปาชีพ และงานกระจูดของดีเมืองนาราประจำปี 2565 ค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะมอบรางวัลการประกวดแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพเสประเภท 20 รางวัล แล้วก็มอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานศิลปาชีพและงานกระจูด ในงานของดีเมืองนาราครั้งที่45 ประจำปี 2565 นางสิริวิมลพงษ์อักษรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสกล่าวนะคะว่ากองงานศิลปาชีพและงานกระจูดค่ะเป็นกองงานหนึ่งในงานของดีเมืองนาราซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 กันยายน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมสนับสนุนโครงการศิลปาชีพของจังหวัดนราธิวาสส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม การท่องเที่ยว และก็เผยแผ่องค์ความรู้ต่อยอดการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และก็เพิ่มมูลค่าค่ะ
ทั้งนี้นะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดนะครับและทอดพระเนตรนิทรรศการและเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งและว่านะครับก็ได้มีการมอบเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรให้กับผู้ชนะการประกวดและมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดงานทั้ง44หน่วยงานด้วยนะครับ